คือบ่พอ่
นี พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคน ต่อได้แล้ว
อ๋อ
เห็นใบมันเด้อเนาะ ใบอะนะฮะ
โอ้อันนี้บ่ได้ใส่ซัมพ่อมันจั่งบ่พอ
ใบอันนี้อีพ่ออีแม่เรายัดใส่ถุง เราเห็น
มันไหวเนาะ
เห็นแล้วก็ได้แบบมัน เพื่อที่ต่อได้พี่น้องเอ้ย
อิ กูจะหาบ่ทันเด้อ
ใช้เวลาเฮิงขนาด ต่อแล้วนี่ห้ามเอามาเล่นได้ดิเนาะ
อืม
เอาไว้เลย ห้ามเอามาบี้เด่นนะ เพราะว่าเพื่อสิต่อได้
สิพาเอลซ่าย่างไปเข้าห้องน้ำ
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงล่ะ ว้างาม ขั้นต่อเป็นเนาะพี่น้องต้องใส่ ไอ คิว ถ้าให้ใช้ปานใหญ่พู้นมาแบบมันไหวนำมาแบบมันยัดใส่เหือนมัน ให้ใช้ปานใหญ่แล้วก็ อยากเล่นอยากต่อก็ให้ใช้ปานเอาไปต่อ
อืม
เก็บไว้จนใหญ่
สาม หนึ่งสองสามสี่
จนค่ำ
ต้อง ข้อยต้องกินข้าวหลายหลาย
กินข้าวได้ๆเพื่ออิหยัง
หนึ่ง
เพื่อสิได้เงินเพื่อสิใหญ่
โอ้ เพื่อสิได้เงินเพื่อสิใหญ่บ่ สบายดีป่ะลูกเนี่ยติ
มันคือเหลือซะ
ใส่ สวัสดีค่ะแน่เด้อ
ต่อผิดบ่จัก เห็นมันเหลือนะ
เร็ว
บ่ยอดมันนี่
สวัสดีค่ะ
ๆสบายดีงามๆลูก
ยอดมันมีแต่สามอัน
ขอบคุณพ่อแน่เด้อ
สิบหกอันนี้สิบเจ็ด
พ่อฝากให้เจ้า
อันนี้สอง
ยอดมันมีแต่สี่อัน
อันนี้สองสี่หกอันหนึ่ง
บัดมีห้า
จะว่าจะใส่ใส่สีแดง
ยอดนั่นไปใส่ นี่อันหนึ่ง
อืม
หวานมากๆ
โอ้มันเป็นเศษเป็นเศษมันเนาะ
เด้ถือกันนี่
ใส่
นี่ใช่
เป็นเศษเป็นอันนี้มัน
เออจุบใส่ตัวนั้นใส่
เก็บแบบมันไว้นำเอายัดใส่เหือน
โอ้ยบ่แม่นตัวนี้ใส่
เออ
ตัวนี้ใส่ ตัวนี้ไปใส่ ตัวมีหยัง
ว่า เพื่อสิได้พี่น้อง คันน้าบ่าวบ่ต่อให้นี่บ่ได้ใช้ดอก
อันน้อยอีกอันหนึ่ง
สิกองเอาเหยาะไว้อยู่หั้นแหละ
เฮ็ดเองตัว
ใช้อะไร
อิหยังเกาะ
พันสอง
จะสิเฮ็ดเองบ่คันน้าบ่าวบ่เฮ็ดให้
ใส่บ่
โอ้จะสิเฮ็ดได้บ่ล่ะ
เนี่ยตัวตับ สองมือใส่เลย
ได้
บ่
เนี่ย
ปาโธ่
อืมต้องมา
เก่งเนาะ เออ
มันมีอันนี้มัน
ถ้าใคร
ตัวเรื่องเก่า
ได้บ่
ตาเจ้าใหญ่บ่
เลย
โอ้โห
อันนี้บ่พอมันต้องเติมอีกอันนี้
เอ้
เอาไปว่าให้ว่าเมื่อเอาตัวนี้มาเมื่อตัวเก่าเออตัว
นี่
เจ้า
โนแม่นตัวที่
อ่าบัตรตัวนี้ใช้ได้เอาไว้ใช้
มัน
เขาซื้อมาแต่ว่าเขาบ่ได้ซื้อนะ
บ่เข้ากัน
เขาซื้อแต่ไทยกับจีนเด็ก
มันมันเข้า มาบอกว่า
ตัวนี้บ่พอมันหนึ่งแผ่นใหญ่อีกอันหนึ่ง
เอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สาม ตัวอีกอันหนึ่ง แล้วก็ตัวเลขสี่อันหนึ่ง แล้วก็แผ่นยาวๆตัวสี่อันหนึ่งสายสายป่านอย่าเผาจะอ้าวสายป่าน <laughs> จักอันนี้ สองสี่หก อ๋อสองสี่หกอันหนึ่ง
เอาไว้ให้นะบ่าวลูกไว้ให้บ่าว
แล้วก็สี่อันหนึ่ง
ตัวบ่าวสิประกอบให้เจ้า ประกอบแล้วเก็บไว้เด้อเด้อ
ได้
เก็บไว้ในเทิงตู้ดีๆเอาไว้เบิ่งบัดนั้น
อ้าวอันนี้ใส่
โนแม่นโนแม่น
มันจะคือแต่อัน
โนแม่น
บัดยามเจ้าใหญ่เจ้าจั่งเอามาประกอบ
มันใส่จะได้แต่ตัวนี้
อะไร
มาเล่น
อืมสองอันเป็นหก
โอ้มันมีอันนี้อีก
อืม
มันใส่เกินโอ้ ถอดถอดถอดตัวนี้ ตัวนี้มันใส่เกิน
เนาะ
เสาหัก
อืมใส่เกินใช่ไหม
มันมันมึงเอาออกก็ตีมันบ่ทันได้ใส่ตัวนี้เลยนี่
มันให้เออมันใส่
มันบ่ทันได้ใส่ซ้ำ คูณสองบ่นี่มันคือใหญ่กว่ากัน
เบิ่ง เอาตัวนี้ออก
บ่แม่น
ประกอบตั้งแต่บ่ายสอง จนบ่ายสาม ประกอบแต่บ่ายโมงพู้น พอดีจนสิสี่โมงละ
อืม สี่อ๋อ หึ แม่นอยู่บ่ ใช่จั่งซี้บ่ เอาใส่ สองอันเลย
จักโตแผ่นกินนี่ก็จักไปใส่ เห็นแต่หัวโตบ่เห็น
ตัวเพิ่นกินบ่เห็น
วันนี้เขียนหนังสือขอยได้แม
ย้านเหี่ยบ่จักเนาะอีปานเฮ็ด่เหี้ย
บ่ จักเห็นอยู่
ใจมึงมาบอก
น้องเขียนหนังสือขอยแม่
ฮะ
น้องเขียนหนังสือ
แนวเขียนหนังสือ
เอาบ่ได้เฮ็ดลง
ตัวใด
ตัวสีดำแต่พ่อฝากมาให้
ตัวสีดำตัวพ่อผากหั้น
อืม
ยังตามอยู่ยังว่ามันบ่เห็น
เรียน
ให้บ่าวคำซีแต่ว่านอนนำบ่
เรียน
ไปถามเบิ่งในรถ
เขียนไว้กัน
ถ้าก่อนเดี๋ยวแม่ตามให้
ลงแล้วบ่
มันบ่ทันเห็น
ขาดแฟนหนึ่งใช่ไหม
อืม
แต่จักเสยเนาะพ่อจะฝากอีหยังมานี่
ถึกแล้วบัดนี้
อีหยังแหน่ตัวพ่อจะฝากอะ
อันสามอันบัดนี้
อืม
จะจื้อบ่
สอง
บ้านเอลซ่าแล้วก็อีหยังอีก
ตอนเอลซ่า
เอ้า
แล้วก็อีหยังอีก
แกะอันนี้อยู่ไสซะ
ใช่แค่นั้น
แนวเขียนหนังสือแล้วก็อีหยังอีก
แดกาจับจากหน้า
จอกน้ำจอกน้ำแล้วก็อีหยังอีก
และกับ กับห้องเด่น กับ
ของเล่น
กับเป็นอี
เป็นตาหักมากเลย
ปัจจุบันแหละ
ก็เปิดเวลาแล้ว
โอ้
เดี๋ยวไม่
<laughs> กับตุ๊กตา
ประมาณ
ตุ๊กตาเจ้าหญิงอันเด้
พอเปล่า
บ่เว้า บ่
ด้วย
อันนั้นตัวมันเสียหั้นก็มีอันนั้นแผ่นอันนั้นอีแม่นำแหน่พี่น้อง แผ่นพัง บ่ได้เสียดอกลืมในรถ เขาหยิบของลงแล้วก็
สิบเก้าวัดตัวนี้เด้อสะ
พ่อกับแม่เราบ่เคยเนาะพี่น้องบ่เคยไป
ตัวนี้อ๋อ
แล้วก็บ่รู้ว่า
นี่ตรงนี้
ต้องเบิ่งของ
มันคือขาดลื่นกันแท้
ตอนเขาหยิบลง
เนาะ เศร้าวันนี้เอาตัวนั้นไปใส่อัน
เพราะว่าเขาสิพาเอาเลยรถตู้ค่ะ เราต้องเบิ่งของดีดีเวลาเรามาแต่ไทยนะ
เสาอีกสองอัน เสาเสา
รถตู้เขาสิปั๊บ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 
เสานี่ใส่ตรงไหน
บางเทื่อเราก็บ่ทันนะ
เอาใส่เหือมันก่อนอัน
ไปเพื่อนมันก่อน
ว่าว่ามึงใส่อันน่ะเอาอันน่ะมา
ใช่บ่ฮะ
ใส่บ่เป็น
จักใส่จะได้ตัวนี้
อืม
มันมีเสาบ่
อืม
เขาแบบว่าขับรถแบบ
เสามันใส่ซะ
เขาพาไปส่ง
เล่นเป็น
แฮ่งของเล็กๆน้อยๆมันแฮ่งมักลืม ของบ่ได้รวมอันนั้นไว้บ่ได้รวม
ใส่อันนั้นมันก่อนจะใส่เหือมัน
ใส่เสามันก่อนบ่
กระเป๋าใหญ่ๆค่ะ
มาใส่
ใส่ระเบียง
บ่แม่นบ่แม่นระเบียงอีกอันหนึ่ง
นี่บ่ นี่
สี่เหลี่ยมมันเป็นแน่เลย
สี่เหลี่ยม
สี่อัน
เออสี่เหลี่ยมเนี่ย
นี่เด้
มีสี่อันบ่
ไอ้สีโทรมาเออ สีสีฟ้า ฮัลโหล
ได้ไปทางที่บ่อนไหน
อยู่อยู่นาแกนน่ะเห็นบ่โอ้เดี๋ยวอัน ใส่มาประกอบก่อน
เออ กูหอนาแก้นตอนนี้
เออนาแกนน่ะลองถามเขาฮู้เบอร์รถตู้สีเขียวอยู่บ่ว่าสิ
ตรงของ
โอเค
หลงของคันคันคันเขาบ่ฮู้ก็ไปไปถามอยู่อันน่ะ
ถูกแล้วนี่ มันประกอบมันนี่ใส่เลย
มันบ่แม่นอันอย่าฟ้าวใส่มันสิสลับ
ก็รถตู้เลย
มึงใส่นี่ก่อนเออ
อุบลปากเซ โลตู้อันนั้น
ช่องเมฆปากเซ
สองสองเมกปากเซ่
สองเมก
สีเขียวค่ะ
รถสีเขียวหันถามเขาว่ารถสีเขียว
รถสีเขียว รถสีเขียวรถสีเขียวไอ้สี
เที่ยวบางเสาร์นี่ค่ะ
เดี๋ยวเศร้านี่แต่เศร้า
เขียวเศร้า
เที่ยวแรกเลยเบิ่งเช้ามื้อนี้
เดี๋ยวได้เศร้านะ
เอ๊ะอ่านมันคือบ่ถือบ่ อ๋อมันวางไว้อันหนึ่ง
บริษัทเขาอยู่ไสก็ได้ถามหาบริษัทเขา ไปบริษัทเขาก็ได้
เห็นบ่ไอ้สี อ๋อ ตอนไปเพิ่นก็บ่ถามได้พวกนี้มาฮอดเทือนก็จังว่า มันมีสติ๊กเกอร์ สายป่านเอาไปใส่เบิดอ่ะเอามาเอามาหึหึ
ถามหาบริษัทเขาก็ได้ เราเข้าไปหาบริษัทเขามันจะง่าย
อืมรถมีสีเขียวหั่นแหละเนาะ
เออรถเมล์สีเขียวน้อยๆหั่นแหละ ตัวนี้อีกอันหนึ่ง
รถตู้
อ่ะ ตัวนี้ติ แนวอย่าฝากประกอบเพิ่นว่า
สองผัวเมียครับครับ <coughs> เมียเป็นซูเปอร์ผัวเป็นเออเมียเป็น
อัน
แอด
นี้อีกสอง
ผัวเป็นซูเปอร์
กลุ่มน้อยๆสีเหลืองๆนี่สอง
คนที่อ้วนอ้วนแน่
เอาไปทีละอันมันจังสิบ่นี่
ต้องไปบริษัทเขาหั้นเขาสิจักว่าเที่ยวไผ มื้อนี้นะ
สาม อันนี้อีก อ่าเขาจะว่าเขาจะว่าแนวไหนหนึ่งสอง อันหนึ่ง อยู่หน้าตลาดโอท็อปหั่นนะ เออ ตลาดโอท็อปหั่นมันสิมีอ๋ออันมึงใส่แล้วบ่ตัวนี้
ใช่แล้วไก่
ป้ามึงใส่ไปไว้เลยเห็นไหม มันดื้อนั่น
ไก่
หน้าตลาดโอท็อปมันสิมีคนอันนี้ มันสิมี อันนั้นแหละคิวรถเข้าไปจอดอยู่หน้าโอท็อปแต่ก็ถามแม่คงแม่ค้าแถวนั้นก็ได้
ถามว่าคิวรถเออบริษัทรถตู้หั้นสีเขียวหั้นอยู่ไส
ถามแม่ค้าว่าเออ หูเบอร์รถตู้สีเขียวอยู่บ่ถามเรา หรือว่าหูจักอยู่บ่
ชาวลัดหั้นเดะคือจั่งว่ามีรถตู้เบอร์รถตู้สีเขียวถามเลาเบิ่งหะ เอาเบอร์นำเลาเราก็โทรถาม บริษัทเขาอยู่ไส
เพื่อนายนำซุๆไปฮอดปากเซผู้ซุยังมาฮอดบ้านเนาะจังมาถาม จะคิดจั่งใด คือเก่าว่าสิไปถามก่อนแล้วก็จั่งว่ามา ยากคนอื่นอีกบัดนี้
ย้านว่าฟ้าวมาอันนี้ได้ก็เลยบ่ได้ถาม
เดี๋ยวเขาจะเอาอันไหนเราให้เบิ่งหน้าคนขับมีอีกบ่
คือ
เข้ากันก็ได้
เออตัดเปิดห้องน้ำให้น้องนะ เปิดประตู น้อง
คือตัวละข้างนี้หรือข้างนั้น
นี่นี่เอออันนี้นี่ เปิดประตูก็เปิดไฟไป
คลิปไปใส่บ่ได้
มึงเป็นยังหลัด
บ่จัก
เจ็บท้อง
มึงเจ็บท้อง เจ็บบ่ใดมึงคือบ่กินยามึงกินยาแล้วบ่ เปิดมันล็อกหัน
โอ้ยโหลดมันชิบหาย
มันล็อกหันประตูมองอีปานที่เขาหันพี่มองอีปานที่เขาเออหันแหละ มึงเจ็บเพิ่งบ่ได้ เอามึงไปหาหมอแล้วบ่ เอามึงคือจ่องอยู่เว้นเจ็บใส่ติ่งบ่ลัด มึงกินยาแล้วบ่ เอา มึงเจ็บแต่ใดมึงมาเบิ่งหะ อะไรโอ้ยมึงเป็นไส้ติ่งบ่จักมึงเจ็บปานนะ
เจ็บท้อง
มาน่ะแม่ มึงคือมึงบอกพ่อเฒ่าแม่อ้ายลูกมึงแล้วบ่มันเจ็บจนมันสิหายละ มันหายละฮะ ว่ามันไปหาหมอ
อ๋อ
พานไปหาหมอน่ะ
บ่
อ่ะ อะไรแล้วมันเจ็บแห้งแล้วดิ
มึงเจ็บท้องบ่
มึงเป็นเจ็บใส่ติ่งบ่ใช่เจ็บบ่ไหน
เจ็บขาข้าง
แน่ใส่ติ่งนะหัน
ขาซ้ายบ่
เออนี่ข้างนี่
จะปาก ขาขวา
เออข้างขวา
ขาขวาแม่นขาซ้าย
มันเป็นกระเพาะบ่จัก
อืมเจ็บคอ
คลิปมันบ่
ขี่อยู่วะแต่นั้นสาว
มึงขี่อยู่บ่ ฮะ
ไปนอนเบิ่งหัน
มึงไปนอนเบิ่ง
บ่แม่นกระเพาะเบิ่งหะ
ไปนอนเบิ่ง
นอนก็เจ็บมื้อเช้านี้ก็นอน
มึงเจ็บเพิ่งมันไหน
เจ็บไปเช้า
จะ
โดย
เจ็บบางเช้านี่
อือ
โอ้
โดยโดย
มึงบ่ได้บอกลูกมึงบ่
บ่
บอกแล้ว
แล้วว่าจะได
เอาว่าจะได้
นึกว่าว่าจะไหน
เนี่ยมันเจ็บแล้วไปนอนไปเบิ่งมันแน่ฮะ ไปคมเบิ่งท้องมัน
กินยาเอายานี่เอาเอาเบิ่งเบิ่งมามามาสิเอายาอันให้กินก่อน
มานอนก่อนดาดผู้จะมันย่างบ่ได้อี
มานอนก่อน
จะมันจ่องซ้ำกูเจ็บเด้ เจ็บเบื้องซ้าย
เอาเถอะ
เบื้องขวาใส่ติ่ง
ไม่เอา
ผู้ชายมันสิเจ็บใส่ติ่งข้างซ้ายได้หน่อย
เรื่องเป็นแนวไรแม่
เออ
เรื่องมันเป็นแนวไร
อันนั้นมันมีก็
อืม
มันเป็นกล้อง
มีก็เจี้ย
คมเบิ่งหัน
ก็เจี้ยหันซ้ำก็
นอน
บ่ไหน
ก็เหย้าจำ
มันเป็นกล้องเหรอ
มันแข็งบ่เนี่ย
เป็นถุง
เรื่อง
นี่แหละ
ยางอยู่ในถุงยางของเด่นหันเป็นถุง
เจ็บบ่เนี่ยแม่นบ่
ทุกอย่างอยู่ในของ
ยางอันหนึ่ง
นอนนอนนอนเบิ่งนัดนอนก่อนกูสิคมใส่ติ่งหันเบิ่ง
แล้วก็มีก็เจี้ยซุกอยู่ในถุงยางสามก็ เนี่ย
มานอนก่อน
ก็เจี้ยทำมาแหละแผ่น
เจ็บแต่เช้าพู้นบ่
ผู้ชายมันสิเจ็บข้างซ้ายได้
ก็แผ่นทำมา
หน่อยๆไม่ยิ่งมันสิเจ็บข้างขวา ใส่ติ่งนะ
มีก็นั่นนั่นมันเป็นถุงยางที่
เบิ่งเบิ่งค่ะ
มันมันได้สีชมพูถุงยางหันได้ ถุงยางหิว เออแต่ก็เป็นมีก่อเจียอยู่ในหัน ก่อเจียอันสามก่อ จากว่ามันสิโตเหียออกกับบ่จากได้มันอยู่ในถุง
เดี๋ยวที่ไทยอ่ะ จะไทย
แล้วก็
ติดต้นบักหลาดเบิ่งเบิ่งผู้ชายมันสิเจ็บข้างใด กูว่าบักหลาดมันสิเป็นไส้ติ่งฮะ
เออมันมีนั่นของเด่นหันโหกเจ้าหญิง เจ้าชายเป็นกล่องน้อยๆแต่ก็มีกระดาน
แม่นบ่
กระดานอันนั้นเด็กน้อยเขียนหั่นแหละ มีกระดาน
ใส่ข้างไหน
ข้างซ้าย
เดี๋ยวมันเจ็บไส้ติ่งแนวนั้นฮะ
มันมีแต่ข้างครัว
ผู้ชายได้ซะ
มันบ่มีผู้ชายผู้หญิงดอกมีข้างครัวปัจจุบัน
มึงนอนมึงดัดร่องคมท้องมันหั่น
มีไข้ปวดสะดือ
โดย
ปวดรอบๆสะดือเซ่ ปวดบ่เนี่ยมันข้างซ้าย อันนี้อักเสบ
อืม
อีหยังอักเสบ
ใส่อ่อนแล้วอักเสบ
ใจอ่อนอักเสบ
เอามานอนลงมึง
มึงขี่ปกติอยู่บ่บ่เจ็บบ่เบ่งขี่เป็นหยัง
อืม
ไปหาหมอ
มึงไปหาหมอมันจะสิฮู้
เอาเอายำนี่เอาเจ็บแห้งบ่
ถ้า อันนั้นบ่พาไป
เอายำยานี่เอา ยำสองเม็ดนี่เอ้ยเจ็บบ่ฮู้จัก
นอนแล้วก็คมคมลงแล้วเอามือขึ้นนะคันมันเจ็บให้แห้งใส่ติ่ง
มามานอนลงมา
ให้มันนอน
แม่นครับบ่
เบิ่งสิเบิ่ง
เออใช่มึงกูสิไปหลัง คมลงแห้งๆแล้วมือขึ้นนะใส่ติ่ง
ลองนอนเบิ่งเหรอ
เอาน้ำให้มันกินก่อน
มึงไปโรงเรียนจังได๋ซะมึงซะมึงก็ย่างไปจังซี่กบจังซี่นี่บ่
อืมย่างไว้ปกติตอนอ่อนโรงเรียนมันก็เจ็บ
ตอนสิฮอดโรงเรียนมันก็เจ็บมันก็เจ็บตอนฮอดโรงเรียนเลยบ่
อ๋อ
มันก็กบมาเลยบ่มัน
เออจนมือเย็นแต่อีตนมามามานอนมา
พามันไปหาหมอไหม
เอาเอาเอาจนมือเย็นแนวนี้เจ็บแห้งแล้วนี่โอ้ตีนมันจนเย็นห่า
จะจับมือเขาลงเย็นบ่
ก็เย็นแต่ว่า
มันหนา
มันเย็นต่างกันบ่
เออมันเย็นต่างอันนี้เย็นจนเหนียว มันกำสิบจางมันเจ็บแห้งเลย
เออ
ไปไปไปมานอน นอนก่อนพักผ่อนก่อน
พาชิงรถพาไปหาหมออยู่อดีตนี่
นอนนอนนอน
คมเบิ้งค่ะเหยียดขาดีๆ
มันเหยียดบ่ได้ที่มันเจ็บ
เหยียดมันเจ็บ
นะ
แน่
โอ้ เจ็บ
พาไปหาหมอหน่อยๆ
โอ้
เหยียดขาก็เจ็บบ่
เออมันจังขนาดนี้พี่
ไปล้างให้มันหน่อย
อืม
อืมท้องก็หอนอิ่มแห้งโอ้ยตาย
พาไปหาหมอ
อืม มันคือเจ็บใส่ติ่งจะหน่อยเห็นเนาะ
กูว่าใส่ติ้งกูว่า
อืม
เด็กน้อยไอ้น้องมาเจ็บใส่ติ่ง
ข้าง
ข้างนี้บ่บายนี่เจ็บบ่
เจ็บ
โอ้เบื้องนี้เด้
บ่เจ็บแบบนี้
ไปหาอันนั้นบ่
เพ่ง
ลักกี้
จะเป็นหมออยู่บ้านก็ลักกี้
ได้จ้ะบ่
ลงมาลงมา
ยื่นนะบ่ยาหยำนะบ่
ยาแอนตาซินบ่ บ่เป็นแม่น
ยาอันนั้นเออยาดีกระเพาะเด้ให้มันพอให้มันทุเลาโอ้กินเอายาปลาร้ามาให้มันกินก่อนเป็นหยังขุดเบิ่งตีนมันเจ็บ
เออยาพารา
ยาปลาเอามาให้มันกินก่อนเผาพามันไปหาหมอค่ะมันเจ็บแต่เสาละ
นี่มันมันก็
บ่เผากิน
บอกอันนั้นมาบ่
บ่ข้าวกินบ่
ไปพามันไปหาหมอ เดี๋ยวเร็ว
เท่าไหร่สมุ อ่ะยิ้มยิ้มเดี๋ยวยิ้มก่อน
เยี่ยมขอบใจเบา
ยิ้มยิ้มขอบใจ
ตัดได้
เอ้อแล้วละเฮ้ย
อ่า ไปเอ้ยค่อยค่อยไปจับ มันสิคูจะถือจะสิเอาไปไว้หัวบนนอนจะเลย เลย
เอาไปไว้ล้างตู้
ไปไว้ล้างตู้เลย
ขอบใจนะบ้าวนะบ้าวเฮ็ดสามสี่ชั่วโมง
เออขอบใจขอบใจงามๆบ่ได้สี่ชั่วโมงจังไหล
สี่ชั่วโมงจังได้ซ้ำนี่ค่ะ
ป้า
เอ อยิ้มบานเอาเอลเอลเอสค่าให้นะบ้าวดีใจ
เอาไปเอาไปเอามาอันนั้นเลยตี้มาอันนี้บ่เห็นมา
ไป
เออ มาเอาไว้ใส่มา
มาเอา
ใบประกอบมันเอามาใบประกอบมันฮะเอาใบบัตร
มาเอาไว้หน้าบ้าน
ใบบัตรมันใหญ่
ตัวนี้มันเหลือตัวนี้
มันเหลือบ่
เอออุ้ยยังอีกอันหนึงเอามาผิดสายปานบาสิใส่
เขาจะเอาไปให้
ปานเอาให้บ้าวใส่ให้
อีกอันหนึง ยังอีกอันหนึง
เอาใบบัตรบัตรมันใหญ่ให้มันประกอบเองมัน
ใส่ดอกใส่ลงตรงนี้ ใส่ยังอีกปานตัวนี้มันใส่ยังใส่เลอะหรือคันใด
จะได้เลอะไหม
มันใส่จังไหนบัดนี้ มันแถมมาซื้อๆอันนี้นะ
ถ้าอยากใส่จะได้ก็ได้ติ
อืมบ่ต้องใส่มันหรอก
จืดจืด จืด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 
ไป ใส่อีกว่าตู้อันหนึ่งนี่สายป่านใส่อีกบ่
ไต
ใส่ตู้อยู่บ่นี่เนาะ
ได้
ใส่ตู้เอลซ่าให้บ่อันตู้มันมีอันนั้นนะ
เออ มีวีมีแหวน ก็เลยเฮาประกอบนี่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ใส่ตู้อยู่ทั้งเทิงซะ
หลายขนาด
อืม ใส่ตู้อีกอันหนึ่ง
โอ๊ย
เอากับว่า
อย่ามาบังอีไอ้คน
จะสิว่าจังได๋แบบว่าบ่มีเงิน
อย่าเสียเอาไปเห็นของเห็นไม่เห็น
เออ
บ่ให้ใครเห็นบ่ให้ใครรัก
ถ้ามันไปเนี่ย ตัวมันเอา เอาไป
อ่า
อ่าเนี่ย
ไปเอาไปไว้
ฮู้
โอ้โอ้
ไง ตกไปจั่ว
แตกซั่ว ถือดีๆนะลูก
เอาไว้ดีๆเด้ออย่าให้มันตกเด้อ
เขาบอกดอกคอยซื้อ
เออเขาบอกหยอกเจ้า บ้าเบาหยอก ไปเอาไปไว้บนนอน
แม่
ว่าพี่เดี๋ยวไปหาหม่องไว้ให้ อ่าพี่น้อง โพดบักทั่วแล้วนะเนาะ ถั่วกำลังสิเป็นหมากเนาะตัดมายามแลงๆ เบิ่ง กำลังเป็นหมาก ตัวบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้อง ใส่ปะ พอใส่ป่านใส่ตอนทำอิฐเนาะ ใส่ตอนทำอิฐ นี่เบิ่ง กำลังงามเนาะพี่น้อง กำลังขึ้นแต่ว่าทันได้เป็นหมาก แต่ก็ ของ เฮาก็สินำเอาหั้นแหละเนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือโทรโทรติดอะเนาะโทรรู้แล้วว่ารถตู้หั้นนะ แต่ว่าบ่ทันได้ติดต่อเจ้าของรถทันได้เนาะแต่ว่า เดี๋ยวสิโทรเอาเบอร์อีกทีหนึ่งเนาะพอ คนขับรถตู้เขาว่าเออเดี๋ยวสิ เอาเบอร์ให้หั้นนะเขารู้อยู่ว่าผู้ใดขับหั้นนะ เดี๋ยวเขาสิติดต่อเอาเบอร์ให้เนาะ ถ้ามื้อแลงนั่นแหละพี่น้องถ้าเขาเจ้าว่างเนาะตอนโทรไปเขาเจ้ายังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะค่าขับรถ เดี๋ยวเราสินำเอาหั้นแหละเนาะพี่น้องเสียดายเนาะ เสียดายแล้วก็ อีต้นสายป่านเนาะถามหาของพ่ออยู่ตลอด แล้วก็ ดีใจเนาะสายป่านเห็นพ่อฝากของมาให้ ถามหาตลอดว่าเฮิงปานใดพ่อสิมา แม่พ่อเราคือบ่มา มื้อเช้านี้ก็บอกว่า สิไปลัดพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อเชนนำบ่เพิ่นก็ถามเนาะ บอกว่าพ่อเชนบ่ได้มา เพิ่นก็ให้มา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 เพิ่นว่า พ่อเชนก็มาพ่อเชนมาหาข้อยเพิ่นว่า พ่อเชนรักข้อยเพิ่นว่า ก็ว่าพ่อเพิ่นสิมา ตามประสาเด็กน้อยหั้นแหละเนาะพี่น้องเพิ่นเคยอยู่กับพ่อเนาะธรรมดาเด็กน้อยก็คิดฮอดหั้นแหละเนาะ คิดฮอดพ่อได้ของจากพ่อก็แฮ่งดีใจเนาะ ได้อิหยังนิดนิดหน่อยหน่อยมันก็ดีใจแหละเนาะเด็กน้อย มันคิดว่า พ่อรักนั่นนี่นั่นแหละเนาะ รักเด็กน้อยก็รักพ่อคือกันหั้นแหละเนาะ ลูกก็ต้องรักพ่อหั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสินำเอาหั้นแหละ ตอนนี้น้องรัดก็มาแล้วเนาะเช้า ว่าเจ็บท้องถ่ายบ่สะดวกมั้ง ไปเบิ่งในคลิปน้องน้อยๆพู้นเด้อพี่น้อง บ่รู้ว่า เจ็บท้องแบบใดน้องน้อยๆพาไปหาหมอแหละ อดพักค่ำ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ของสายป่านก็เอาเข้าไปไว้บ่อนอนเนาะ เดี๋ยว บัดยามเพิ่นอยากเล่นจั่งสิเอามาเล่นเนาะเพราะว่ามันประกอบยากคัก <laughs> เพื่อสิได้เนาะ แต่ตาถ้าเพิ่นใหญ่แพงไว้บัดเพิ่นใหญ่เพิ่นแบบ อยากประกอบอยากเล่นพู้นเนาะพี่น้องเล่นเป็นพู้นจั่งสิเอาให้เพิ่นเล่นเสียดายของเนาะ ถึงมันอันนี้ดอกพี่น้องแต่ว่าต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์หั้นนะ เสียดายมันเนาะเอาไปใช้ทั่วทีปทั่วแดนที่จิมันใช้ได้เฮิงอยู่เราต้องรักษามันนั่นแหละเนาะพี่น้องบ่มาเล่นทั่วทีปทั่วแดน ไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้อง อีแม่เลาก็ อันนั้นเนาะ บ่เคยขึ้นรถตู้หั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลย บ่รู้ว่ารถตู้เขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหั้นนะ พ่อแม่ก็บ่เคยขึ้นบ่ค่อยรู้จักจั่งซี้นะเขาเอาของลงแล้วก็ครบแล้วบ่แล้วแล้วบ่นั่นนี่ก็ เออเลอหั้นนะแบบว่า บ่เคยเนาะพี่น้อง ก็เลยของก็บ่ครบ คือ คันเราเคยแล้วเราก็รู้แหละว่ารถมันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ไปขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิป บ๊ายบาย <laughs>